สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับที่ สิบเอ็ด นะครับเดือนกันยายนแล้วนะครับ วันนี้เรื่องของฤกษ์งามยามดีนะครับก็ถ้าสมัยโบราณเขาเรียกว่าฤกษ์ล้างอาถรรพ์นะครับฤกษ์ล้างอาถรรพ์คืออะไรยกตัวอย่างสมมติว่าเราจะไปจับจองนะครับสถานที่บ้านใครหรือว่าบางทีอาจจะซื้อบ้านซื้ออาคารนะครับหรือว่าจะเช่าห้องอยู่ก็ได้นะครับแล้วก็ บางทีก็กลัวนะครับบางทีเราก็ไม่รู้ว่าประวัติที่มาที่ไปเป็นอย่างไรในอดีตอะไรประมาณนี้นะฮะก็เลยกลัว ก็เลยใช้ฤกษ์แบบนี้นะครับในการพรมน้ำมนต์ยกตัวอย่างนะเออเขาก็สมัยโบราณเขาเรียกทรายเสกเราก็เอาทรายไปให้พระหลวงพ่อท่านจะมี มนต์นะครับบททรายเสกนะครับก็ อธิษฐานจิตลงไป พอเราได้ทรายนั้นมาก็เอาไปนะครับเอาไปโปรยยังที่ดินของเราประมาณนี้นะครับก็จะเป็นสิริมงคลขึ้นมานะครับเรียกว่าสร้าง ไฟล์ใหม่ไฟล์ข้อมูลของพื้นที่นั้นใหม่นะครับไฟล์เดิมก็อาจจะคนอยู่แบบใดอะไรเงี้ยนะครับเรียกว่าไฟล์ใหม่นะครับนี่คือวันล้างอาถรรพ์นะครับแต่ว่าถ้ายุคปัจจุบันก็เป็นวันที่ทำการมงคลในมุมของการอธิษฐานจิตนะครับหนึ่งทำบุญนะครับอธิษฐานจิตสองทำบุญให้กับ บรรพบุรุษนะครับหรือว่าอธิษฐานจิตกรวดน้ำนะฮะให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้กับ บรรพบุรุษก็ได้นะครับหรือว่าอุทิศส่วนกุศลให้เจ้าที่เจ้าทางของเราของบ้านเราของ ที่ทำงานของเรานะครับแล้วก็ให้กับ เทวดาประจำตัวเรานะครับเป็นการทำบุญแล้วก็อธิษฐานให้กับ ผู้ที่อยู่รอบตัวเราต่างๆนั่นเองนะครับแล้วก็บางคนก็ใช้สเปรย์ฟอกกี้ครับฉีดไปที่ผนังแล้วก็ จะไหว้ทำบุญปัดกวาดเช็ดถูนะครับหิ้งพระห้องพระเปลี่ยนดอกไม้ใหม่เปลี่ยนแก้วน้ำใหม่ประมาณแบบนี้นะครับนี่คือเรื่องของวันนี้นะมันอาจจะเป็นแนวเนี้ยนะครับ ใครเชื่อก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรเช่นเดียวกันนะโอเคครับมาดูเรื่องของเลขมงคลบ้างนะครับในช่วงนี้นะครับมีดังนี้นะครับมีเลขหกนะครับเลขหนึ่งเลขสามแล้วก็เลขห้าครับเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขสี่สีที่ถูกโฉลกนะครับในช่วงวันนี้นะครับสีน้ำเงินนะครับที่ใช้ได้ดีนะสีขาวนะครับที่ใช้ได้นะสีเทานะครับแล้วก็อีกสีหนึ่งนะครับคือสีดำนะครับสีมันเออโทนโทนเดียวกันเลยเนาะ ก็ประมาณนี้นะฮะคือเป็นสีมงคลนะครับแล้วก็สีที่ไม่ถูกโฉลกคือสีเขียวนั่นเองนะครับ ผม เอ่อ เมื่อ สักไม่รู้กี่วันแล้วนะ ทำคลิปนะครับดวง ของวันที่สิบ ดวงการเปิดอัลบั้มของน้องลิซ่านะครับแล้วก็ใครที่ดูคลิปวันนี้อลังการมากเลยนะมี เรียกใส่ชฎานะครับของไทยด้วยนะครับถ้าสังเกตดีๆนี่มีทั้งชุดไทยแล้วก็มีหลายๆชาติเลยนะฮะแล้วก็เห็นข้างหลังเห็นเป็นเหมือนกับ ซุ้มประตูปราสาทหินนะครับ ของ น่าจะบ้านเกิดน้องบุรีรัมย์เนาะก็ทรงประมาณนี้นะครับทั้งไทยด้วยแล้วก็ทั้งบ้านเกิดด้วยเออดูมีอะไรแฝงอยู่ข้างหลังเสมอเหมือนกันเนาะ จริงๆคนไทยนะครับหลายคนที่มีความสามารถนะครับแล้วก็ไปอยู่ต่างประเทศดังๆเยอะมากเลยนะครับอย่างศิลปินไป อยู่ต่างประเทศนะครับอย่างนิชคุณนะนะก็นี่อยู่มานานแล้วนะครับแบมแบมนะครับนี่แล้วก็มีทั้งสอนมีทั้งเต็นท์นะหลายคนนะครับเดี๋ยวหลังจะเอาดวงมาดูบ้างดีกว่าเพราะว่าจริงๆคนเรานะครับเวลาที่ดูดวงชะตาเนี่ยมันจะบ่งบอกได้ว่าดวงแบบเนี้ยเหมาะกับการอยู่ต่างประเทศนะครับถ้าเคยใครเคยไปดูดวงนะ ก็จะบอกว่า มักจะได้คู่เป็นควรจะได้คู่เป็นชาวต่างชาติเคยได้ยินไหมฮะประมาณนี้นะหรือตัวเราเหมาะกับการไปทำงานต่างประเทศเนี่ยประมาณแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมี เซตของดาวหรือดวงชะตาที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศแล้วเด่นกว่าอยู่บ้านเกิดก็มีเยอะนะแล้วก็ ผมเคยดูดวงหลายท่านนะครับที่ดวงนี้เหมาะกับการไปต่างประเทศแนะนำนะครับแล้วก็ผ่านไปสามปีห้าปีสิบปีนะครับเขาก็ส่งข่าวมาอยู่ต่างประเทศแล้วแล้วก็โอเคเจอเรื่องเรื่องไปทำธุรกิจแล้วก็มีโอ้อลังการนะครับเรียกว่าธุรกิจของตัวเองนะครับอย่างต่างประเทศหลากหลายแห่งหรือทั้งยุโรปทั้งเอเชียนะครับมีแอฟริกาก็มีอเมริกาใต้ก็มีนะครับบราซิลก็มีนะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตามันเป็น guideline ในการที่จะ บ่งบอกได้บ้างนะครับจะบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยยังไงก็ไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับพยากรณ์อากาศนะครับโดยซูเปอร์คอมพิวเตอร์วันนี้ฝนจะตกบางทีก็ไม่ตกบางทีวันนี้ฝนไม่ตกนะครับวันนี้มีแดดอ่อนๆโอ้โหเปรี้ยงเลยนะครับฟ้าฝนเพราะฉะนั้นอะไรเขาว่าพยากรณ์มันคือค่าประมาณนะครับฉะนั้นจะบอกว่าทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ถึงประมาณนั้นแต่ว่าโดยรวมนะครับ หก เจ็ด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคนะมีส่วนแบบนี้ได้นะครับฉะนั้นส่วนดวงชะตาของคนที่เหมาะไปอยู่ต่างประเทศนะครับมันก็จะมีเซตของเขานะฮะมันก็เอาจริงๆก็ตรวจได้จากดวงชะตาเนาะจะว่าบางทีเราดูหน้าตาดูศักยภาพในการทำงานนะครับทำงานมาที่เมืองไทยนะครับสิบปีสิบห้าปีดูกลางๆนิ่งๆไม่มีอะไรแต่พอดูดวงชะตาเออดวงนี้มันดวงต่างประเทศอ่ะก็แนะนำเคยเจอหลายท่านนะครับพอไปเออก็เจริญรุ่งเรืองมันก็มีเซตแบบนี้จริงๆนะ แล้วก็เรื่องของ แต่บางคนนะครับไม่ไปก็มีนะครับไม่ไปมันก็จะอยู่กลางๆนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะไม่เจริญรุ่งเรืองหรือว่าไม่มีชื่อเสียงนะมีนะครับมีได้นะเพียงแต่ว่าคล้ายๆกับว่าดวงแบบนี้ไปต่างประเทศก็แปลว่าถ้าเราลองนึกภาพเวลาเราจะเดินทางไปที่ไหนสักทีที่สักที่หนึ่งนะ ดวงเหมาะกับต่างประเทศก็แปลว่าถ้าเราขับรถไปยังถนนแบบลาดยางมะตอยหรือว่าถนนคอนกรีตนะครับมันไปได้ไวแล้วมันไปได้ราบรื่นกว่าถูกไหมฮะ แต่ถ้าดวง ไปต่างประเทศนะครับแต่ว่าดันอยู่เมืองไทยนะครับมันก็คล้ายๆกับ เดินทางเหมือนกันแหละแต่ว่ามีเป็นข้างหน้าเป็นป่านะครับข้างหน้าเป็น พวกหินนะครับดินลูกรังประมาณนี้นะมันก็ไปได้ไกลถ้ามีความพยายามถูกไหมครับอาจจะเหนื่อยเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าต้องถางรกถางพงนะครับต้องเกลี่ยทางหรือต้องพยายามนะครับขับให้มันเอ่อเรียกว่าต้องสปีดเต็มที่หน่อยประมาณนะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าดวงชะตาต้องไปแบบนั้นต้องไปแบบนี้แล้วต้องทำแบบนี้เสมอไปนะครับบางทีเราฝืนดวงชะตาก็ได้แต่มันจะเหนื่อยเยอะหน่อยแต่ว่ามันอะไรทำอะไรก็เหนื่อยแหละนะครับฉะนั้นก็อย่าท้อแล้วกันก็เลยเป็นสิ่งที่แนะนำนะครับว่าบางทีดวงเรานะครับอาจจะทำธุรกิจทำงานอะไรบางอย่างอยู่แล้วมันไม่ตรงกับดวงแต่ว่ามันมาทางนี้เต็มที่แล้วนะครับก็ขยันเต็มที่ไปนะครับไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปเครียดบางคนกังวลเอ๊ะตกลงนี่มันใช่งานที่เราทำหรือเปล่าหรือมันตรงกับดวงชะตาอะไรหรือเปล่าประมาณนี้นะครับก็ทำเต็มที่ไปแต่ถ้าใครที่ยังพอที่จะหักมุมได้นะครับที่การดูดวงชะตามันก็เป็นตัวไกด์ไลน์เป็นตัวที่ส่งสัญญาณบางอย่างนะครับแต่ไม่ใช่เป็นตัวที่จับขาเราเดินไปสิ่งนั้นนะเป็นตัวเหมือนแผนที่ชีวิตนะฮะว่าไปเส้นนี้มันจะใกล้กว่ามันเป็นทางลัดนะครับประมาณนี้แหละนะ โอเคเนาะก็เล่าให้ฟังนะครับจริงๆดูเมื่อสักครู่นี้นะครับดูคลิปของลิซ่าแหมอลังการลองไปดูนะผมว่ามีอะไรแฝงๆเวลาผมดูหนังดูละครดู พวกมิวสิกวิดีโอส่วนใหญ่ผมจะดูองค์ประกอบข้างหลังนะครับว่าทีมงานแล้วก็พวกไฟแสงสีแล้วก็อะไรต่างๆนานานี่มันมีอะไรบ้างเพราะว่าผมว่าคนเบื้องหลังหรือสิ่งที่อยู่ข้างหลังมัน เขาเรียกว่าแฝงอะไรบางอย่างไว้เยอะนะครับในสิ่งดีๆนะครับลองดูนะผมว่าฝีมือ ในอัลบั้มนี้ดังแน่ๆนะครับใครที่อยากดูรู้ว่า แต่ละอัลบั้มเป็นอย่างไรนะครับผมจริงๆหลงลงไว้หลายที่หลายบางสมัยก่อนเขียนดวงเกี่ยวกับเรื่องของอัลบั้มแล้วก็อ่านออกผลงานของแต่ละศิลปินไว้เยอะเหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้เอามาไว้ในคลิปนะครับก็เลยมาเขียนในหรือมาทำในคลิปนี้ดูนะครับโอเคมา อ่ะวันนี้นะครับคงจริงๆมีเรื่อง น้ำป่าก็คงทิ้งไว้นิดนึงนะครับน้ำป่าจะมาแล้วนะใครที่อยู่ทางภาคเหนือหรือว่าภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนล่างนะครับดูสภาพแวดล้อมตัวเรานิดนึงนะครับส่วนใครที่อยู่ภาคกลางก็เตรียมเตรียมความพร้อมนิดนึงครับปีนี้น้ำน่ากลัวครับ ดูดวงสิบสองราศีครับสวัสดีครับชาวราศีมังกรกุมมีนนะครับสามราศีนะครับวันนี้วันหยุดสำหรับบางท่านนะครับแล้วก็ เรียกว่าบางท่านก็มีงานทำนะครับวันนี้วันเสาร์ครับมาดูครับเรื่องของคนราศีมังกรนะครับในช่วงวันนี้กิจกรรมที่ทำนะครับประสบความสำเร็จดีนะครับวันนี้เขาเรียกว่าหวังผลเรื่องของเป้าหมายของวันนี้ได้อยู่นะครับท่านที่มีอะไรที่คาใจอยากทำอยากเคลียร์อยากคุยอยากจัดการอยากซื้อ อยาก แก้ปัญหานะครับวันนี้ก็แนวโน้มนะครับมีความสำเร็จนะครับอย่างน้อยก็ใกล้เคียงเป้าหมายนะครับก็ดีกว่าทำแล้วมันไม่สำเร็จสักอย่างอะไรประมาณนี้นะวันนี้ดีนะครับโอเคนะแล้วก็เรื่องนี่คือเรื่องงานเลยแหละแล้วก็เรื่องการเงินด้วยนะครับ ท่านที่หวังผลเรื่องการเงินนะครับในมุมต่างๆบางทีก็จะมีเรื่องของการหารายได้พิเศษนะครับเพราะว่าช่วงนี้คนหารายได้พิเศษเยอะนะก็ทำได้ดีนะครับค้นคว้าหาความรู้ใหม่ๆก็ดีนะครับพัฒนาศักยภาพส่วนตัวเองบางคนอาจจะมีเรื่องของคอร์สเรียนอะไรคอร์สเรียนนะครับก็ทำได้ดีนะครับแล้วก็เรื่องต่อมาในเรื่องของการ ความรักซะหน่อยเนาะคนที่โสดนะครับโสดและม่ายนะครับต้องบอกงี้ว่าเพราะว่าในช่วงนี้ครับใครที่โสดและม่ายนะครับ คือความรักระยะนี้มันจะนิ่งๆนิดนึงนะครับถึงใครที่เข้ามาในช่วงนี้ก็อาจจะ เอ่อเรียกว่าทำให้เราแบบลังเลนะฮะบางทีเอ๊ะใช่ไหมคุยต่อดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นถ้ายังลังเลอยู่เอาไว้ก่อนนะครับไม่ต้องรีบร้อน ถ้ามันใช่มันใช่เองไม่มีใครแย่งไปไหนหรอกนะครับแล้วก็เรื่องของความรักอีกอย่างนะครับคนที่มีคู่มีแฟนมันเนี่ยดีนะมีดวงไปไหนมาไหนร่วมกันหรือว่าไปซื้อของด้วยกันหรือว่าทำอะไรที่มัน entertain มีความสุขด้วยกันบางทีอาจจะนอนดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์ด้วยกันอะไรก็ได้นะครับเรียกว่ามีความสุขในส่วนตัวด้วยกันนะครับส่วนใครที่ทำงานนะครับในวันนี้ก็มีความราบรื่นในสิ่งที่เราทำและกันนะครับรีบทำให้เสร็จไวๆนะข้อดีคือหลายๆอย่างต้องรีบให้จบให้ไวและกันนะครับรวมไปถึงเรื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าช่วงนี้อาจจะรวนๆนิดนึงนะครับซื้อของระวังได้ของผิดสเปคนะตรวจเช็คสินค้าดีๆนะ แล้วก็ อาจจะบางคนนะครับต้องบอกว่าถ้าใครที่เดินทางเนี่ยค่าใช้จ่ายวันนี้จะสูงจะเยอะนะครับบางคนทำงานบางคนจะต้องติดต่อเจรจาอะไรก็ตามช่วงนี้ระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายนิดนึงแล้วกันเนาะแล้วก็ในเรื่องของสุขภาพร่างกายครับระยะนี้ระวังอาการปวดท้องนะครับปวดจุกเสียดท้องท้องเสียนะ คนที่โสดข้อหนึ่งเนาะบางทีระวังเจอคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามาด้วยนะครับ โอเคมาต่อมาคนราศีกุมนะครับระยะนี้ครับชาวราศีกุมนะครับทำกิจกรรมสิ่งใดมีความสำเร็จเป็นอย่างดีมีแนวโน้มนะครับที่ทำแล้ว มีความสุขแบบราบรื่นนะครับก็ได้นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันมีดวงไปไหนมาไหนกับแฟนก็ได้นะครับหรือคนที่ยังรักนะครับเป้าหมายในวันนี้นะครับ มีความคาดหวังสิ่งใด เราจะทำได้ทำได้ดีทำได้สำเร็จด้วยนะครับสิ่งที่ต้องระมัดระวังยังเป็นเรื่องอารมณ์และคำพูดอยู่คำพูดบางคำพูดนะครับพูดแล้วคนเอ่อเกลียด บางคำพูดฟังแล้วคน อาจจะทิ่มแทงคน จริงๆคนราศีกุมนี่ปากน่ากลัวมากนะครับไม่ใช่ว่าด่าเก่งนะปากคือถ้าคุณอวยใครหรือว่า คุณชื่นชมใครเนี่ยมันมาจากจริงใจความจริงใจด้วยไงฉะนั้นเขาจะรู้สึกดีนะครับแล้วคุณก็รู้ว่า จะพูดคนนี้พูดแบบไหนอีกคนนึงพูดแบบไหนอะไรเงี้ยนะครับคือพูดให้ถูกคนได้เก่งนะครับแต่เมื่อไหร่ที่ไม่ชอบใครหรือว่าจะพูดใครหมั่นไส้นี่โอ้โหบอกเลยครับว่าเกลียดเลยนะครับฉะนั้นช่วงนี้ระวังคำพูดนิดนึงแล้วกันแต่แนวโน้มนะครับจะหาเงินได้จากคำพูดวาจาการติดต่อเจรจาการต่อรองการพูดคุยโน้มน้าวใจใครได้สำเร็จวันนี้ก็ใช้คำพูดวาจานะครับจะทำให้ทำให้หลายอย่างมันดีได้นะครับเดี๋ยวก็เรื่องของการเงินนะครับค่าใช้จ่ายวันนี้จุกจิกเยอะนะคุณอาจจะซื้อหนูซื้อนี่ซื้อนั่นซื้อของเข้าบ้านซื้อหนูอะไรไปกินอะไรก็ตามนะครับคือมันมีกิจกรรมทั้งส่วนตัวและก็กิจกรรมของงานสังคมนะครับในช่วงนี้พอสมควรเก็บเรื่องเงินเอาไว้บ้างแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวมันเหนื่อยเดี๋ยวเครียดช่วงสิ้นเดือนหรือใกล้ๆปลายเดือนมันเงินมันตึงๆแล้วมันเครียดนะครับฉะนั้นก็เลือกที่จะซื้อนิดหนึ่งเนาะแล้วก็ต่อมาเออมีดวงเรื่องโชคลาภนะครับโชคลาภมาจากการเดินทางไปไหนมาไหนวันนี้อาจจะมีโชคลาภในหรือความสำเร็จในสิ่งที่คุณไปแล้วกันเนาะ แฟนนะฮะคนที่โสดและคนที่เป็นม่ายนะครับในช่วงนี้นะครับรู้ว่าเป็นช่วงของแฟนหรือคนที่เป็นคนที่ยังไม่มีคู่แล้วกันนะครับมันจะนิ่งๆวันนี้นิ่งๆนะ ความสัมพันธ์ในการพูดคุยอะไรกับใครนะครับมันไม่ค่อยคืบหน้านักคือมันคุยทั่วๆไปแหละนะครับมันวันกลางๆนะครับกลางๆคือไม่ได้แบบโอ้มีความสุขแฮปปี้มากๆเลยแล้วก็ไม่มีอะไรแย่แบบสนิทเลยอะไรประมาณนี้มันกลางๆนะครับเหมือนก็คลื่นลมอ่อนๆประมาณนี้นะครับก็เนี่ยคือความรักนะครับส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะครับในช่วงวันนี้ความรักก็เรียกว่าดีนะดีเลยนะครับวันนี้ความรักดีนะคุณจะทำกิจกรรมอะไรหรือว่าไปไหนมาไหนแล้วก็จะใช้เวลาหรือคุยอะไรเรื่องสำคัญสำคัญนะครับสำเร็จนะฮะสุขภาพร่างกายระวังร้อนในแล้วก็เรื่องของการปวดหัวตัวร้อนบางทีเป็นไข้ใครที่ฉีดวัคซีนวันนี้ระวังเรื่องการเป็นไข้นอนให้พอแล้วก็ลองศึกษาหาความรู้เรื่องของการก่อนและหลังฉีดด้วยนะครับโอเคต่อมาคนราศีมีนนะครับราศีปลานะครับเป็นปลาเป็นที่ว่ายทวนน้ำนะครับมันก็เลยเหนื่อย อยู่ตลอดเวลานะครับไม่ค่อยได้พักถ้าพักน้ำก็จะพาคุณไหลกลับไปที่เดิมนะครับฉะนั้นก็อาจจะใครมีงานทำก็เต็มที่กับงานนะครับสำเร็จนะไม่ใช่ว่าไม่สำเร็จสำเร็จนะครับแต่ว่าต้องระมัดระวังคือเรื่องของการหมุนเงินนะครับ ในช่วงนี้จะมีเรื่องการหมุนเงินหนักเป็นพิเศษแล้วก็มีเรื่องเรื่องของ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงป่วยไข้ไม่สบายก็ต้องระมัดระวังเรื่องเหล่านี้ด้วยแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับตีเป็นเรื่องของเข้าของเครื่องใช้นะครับสูญหายเสียหายก็ได้นะครับง่ายๆคือวันนี้ของรักของหวงอาจจะมีเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายสูญหายเสียหายอะไรพวกนี้ด้วยเนาะแล้วก็ประการต่อมานะครับคนราศีมีนเนี่ย ช่วงนี้ดวงค่อนข้างจะเหนื่อยเยอะแต่ว่าเหนื่อยแล้วคุ้มนะช่วงนี้นะฮะพยายามนะครับเต็มที่กับงานถ้าใครมีกิจกรรมอะไรนะครับจริงๆวันนี้เหมาะกับการเปิดหน้างานลุยงานทำอะไรที่ยากๆนะครับหรือว่า แก้ปัญหาอะไรต่างๆนะครับก็โอเคนะอย่าฟังใครที่พูดแล้วทำให้เราท้ออย่าฟังหรือเสียสนใจใครที่พูดแล้วทำให้เราแบบเสียกำลังใจนะครับไม่ว่าคนนั้นอาจจะเป็นคนที่เรารักเคารพและศรัทธาด้วยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าคนราศีมีนนะครับเซนซิทีฟพอสมควรเพราะฉะนั้น ที่ก็จะสอนแรงไปหน่อยด้วยคำพูดวาจาอะไรก็ตามนะครับใจมันจะหายและความมั่นใจมันจะหายแล้วสิ่งที่คุณทำมันจะยากเหมือนกับที่เขาบอกหรือว่าเราอาจจะทำไม่สำเร็จอะไรประมาณนี้นะอย่าใส่ใจครับเอาจริงๆนะเชื่อมั่นตัวเองแล้วก็เดินตามแสงของตัวเองแล้วกันนะครับก็ต้องให้ความมั่นใจเพราะว่าจริงๆคุณทำได้พื้นดวงคุณทำได้นะครับแล้วก็ในช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวเรื่องความรักนะฮะ มันมีความรักถ้าใครที่โสดอยู่พยายามปิดบังความลับนะครับนิดนึงนะบังความลับหรือมีความลับหรือมีความรักอะไรก็ตามเนาะทั้งคนโสดและคนเป็นม่ายนะครับใครเข้ามาในช่วงนี้คุณอย่าเพิ่งรีบเปิดตัวอย่าเพิ่งรีบ บอกใครแล้วกันเพราะว่ามันยังคลุมเครืออยู่หรือว่าจะมีปัญหาที่ถ้าบอกแล้ว บางทีมันป่วนกว่าเดิมได้นะครับฉะนั้นก็เก็บเงียบนิดนึงคนส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะครับ หรือมีครอบครัวนะฮะเป็นช่วงวันนี้วันดีนะครับ อยู่ใกล้ชิดทำอะไรกับคนที่รักก็ได้มีแนวโน้มที่มีความสุขเรื่องของความรักนะครับในเรื่องต่างๆแล้วก็มีแนวโน้มที่ทำสิ่งใดนะครับแฟนเขาจะเชื่อถือเชื่อฟังหรือโน้มน้าวใจแฟนได้แต่แฟนอาจจะกวนประสาทนิดนึงในช่วง บ่ายๆเย็นๆประมาณนี้นะครับหลังบ่ายไปแล้วแฟนอารมณ์หงุดหงิดไปคนโดยเฉพาะถ้าแบบพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะครับแฟนกลายเป็นหมาป่านะครับบางทีแบบ อยู่ดีก็หน้าตาหน้านิ้วคิ้วขมวดแล้วไม่ก็อยู่ดีก็พูดอะไรก็ไม่รู้ออกมานะครับประมาณนั้นแหละนะช่วงนี้ก็อย่าใส่ใจในคำพูดวาจาของแฟนนักเลยเนาะโอเคสุขภาพร่างกายบ้างนะฮะในช่วงของนี้คนราศีมีนสิ่งต้องระวังนะครับข้อแรกคือเรื่องของการ กระเพาะปัสสาวะอักเสบนะครับแล้วก็การปวดหลังนะครับหรือว่ามีปัญหาเรื่องตามข้อนะปวดข้อปวดกระดูกปวดเข่านะครับปวดแถวตามข้อทั้งหลายนะครับ ระยะนี้ที่ต้องระวังอีกอย่างคือการใช้เงินละกันเนาะค่าใช้จ่ายมันสูงจริงๆนะครับเดี๋ยวช่วงปลายเดือนค่าใช้จ่ายมันสูงมากๆเลยล่ะ อะไรที่ยังไม่จำเป็นเบรกไว้ก่อนนะครับวันนี้ผมพูดก็ ยังมีเวลาประมาณยี่สิบวันนะครับก็พยายาม save save เรื่องเงินเอาไว้บ้างนะให้เอาไว้คุณจะใช้เต็มที่ก็สัปดาห์สุดท้ายแล้วกันถ้ามันเหลือแค่ไหนก็โอเคคุณจะได้สบายใจแล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้แหละนะบทสรุปครับของคนราศีมังกรนะครับในช่วงนี้มีดวงเกี่ยวกับการเดินทางการทำอะไรก็ตามนะครับประสบความสำเร็จดีทำเรื่องยากๆก็จะง่ายขึ้นแล้วก็เป้าหมายของวันนี้มีแนวโน้มที่ทำแล้วเข้าใกล้เป้าหมายนะครับอย่างค่อนข้างน่าพอใจแล้วกันนะฉะนั้นวันนี้อยากทำอะไรรีบทำนะฮะแล้วก็ต่อมาเรื่องของเสน่ห์นะครับคนราศีมังกรนะครับอยู่ที่เสื้อผ้าวันนี้เน้นสีสีสันแบบเรียบๆสีเรียบๆนะครับเอาแบบเรียบๆเลยนะแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยวันนี้หน้าตาเบิกบานนะครับแต่งหน้าอ่อนๆนะถ้าใครที่แต่งหน้านะครับวันนี้คนราศีกุมนะครับแต่งหน้าจะจัดได้นะครับเสน่ห์คนราศีกุมที่ใบหน้าให้แบบดู มีอาวุโสนะครับไม่ใช่แก่นะอาวุโสคือดูน่าเชื่อถือดูสุขุมดูมี มีวัยนิดนึงอะไรประมาณนี้นะลองไม่รู้ผมว่าแต่ละคนมีนิยามความหมายในการที่ฟังผมสื่อมานะครับที่อาจจะแตกต่างกันก็ได้ก็เอาตามความรู้สึกแล้วกันว่าเป็นคนที่ช่วงนี้แต่งหน้าแบบขรึมๆนิดนึงประมาณนี้นะไอ้หน้าแต่งหน้าแบบลึกลับนิดนึง อ่ะต่อมาเรื่องของเสื้อผ้าวันนี้เน้นสีเข้มๆเข้าไว้นะครับจะดีนะ แล้วก็กิจกรรมที่ทำในวันนี้คนราศีกุมนะครับก็ทำได้สำเร็จดีนะครับแต่ก็ยังต้องระวังอารมณ์ตัวเองอยู่นะขึ้นขึ้นลงลงกันแล้วก็อารมณ์แฟนด้วยนะครับต่อมาครับคนราศีมีนนะครับในช่วงวันนี้กิจกรรมที่ทำนะครับในวันนี้มีความคืบหน้าที่ดีขึ้นนะครับรีบทำอะไรให้จบหรือว่ารีบทำอะไรตั้งแต่หัววันตั้งแต่คุณตื่นมาเลยนะไม่ต้องเอื้อนเยินเยอะนะฮะบางคนอาจจะครึ่งวันแรกเดี๋ยวชิวๆหรือครึ่งวันหลังค่อยมาเต็มที่แต่ว่าถ้าวันนี้ขอครึ่งวันแรกเต็มที่นะครับครึ่งวันหลังคุณจะชิวๆก็ได้นะครับอืมโอเคแล้วก็เรื่องของเสน่ห์คนราศีมีนนะครับวันนี้เสื้อผ้าสีเข้มๆเข้าไว้นะครับเน้นเข้มๆแล้วก็เรื่องของกิจกรรมที่ทำวันนี้เป็นวันที่วันดีนะครับเปิดหน้าเปิดตัวแก้ปัญหาหรือทำในอะไรในเชิงรุกดีนะครับแล้วก็มีอะไรก็คุยกับคนที่เรารักเรารบและผูกพันก็ได้นะครับหากุญซือสักคนหนึ่งถ้าสมมติว่าเรากังวลเรื่องอะไรก็ตามนะครับหากุญซือสักคนหนึ่งคอยประกบคอยช่วยเหลือหรือคอยเป็นที่ปรึกษาก็ดีนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมไม่แน่ใจว่าผมลงดวงอะไรเมื่อหัวค่ำนะครับลองตามดูได้นะครับก็ ใครที่ฟังคลิปคืนนี้นะครับก็ขอให้นอนหลับฝันดีนะครับแล้วก็ใครที่ฟังคลิปในช่วงวันเสาร์นะครับวันนี้ทำสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาระมัดระวังร่างกายจิตใจของตัวเราแล้วก็คนที่เรารักด้วยครับ เป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ